สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ จากการทำ survey ของ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ พบว่าผู้จัดการกองทุนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ตอนนี้ให้ความสนใจหรือว่าให้ความสำคัญกับการลงทุนในรูปแบบความยั่งยืนนะครับ โดยคำนึงถึงเรื่อง environment หรือว่าสิ่งแวดล้อม social ทางสังคม รวมทั้ง governance หรือว่าเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าการระบาดของทางด้านโคโรนาไวรัสทำให้ นัก ลงทุนหรือว่าผู้จัดการกองทุนตระหนักหรือว่าให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้นะครับสำหรับผู้จัดการกองทุนบอกว่าเริ่มให้ความสำคัญหรือว่าให้น้ำหนักในการลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ ESG มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งสูงกว่าระดับโลกนะครับระดับโลกคือตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้เองนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้จัดการกองทุนนะครับที่ตอบแบบสอบถามนะครับที่บริหารทรัพย์สินอย่างน้อย สองแสน ล้านขึ้นไปบอกว่าให้ความสำคัญกับ ESG หมายความว่ายิ่งบริหาร ฐาน เงินทุนหรือว่าเงินกองทุนหรือว่าทรัพย์สินมากเพียงใดนะครับยิ่งจะให้ความสำคัญกับทางด้าน ESG มากยิ่งขึ้นนะครับ Survey ของ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ ชื่อว่า Global Institutional Investors Survey สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโดยการ ถามออกแบบสอบถามไปยัง สองร้อย นะครับผู้จัดการกองทุนที่บริหาร Wealth Fund นะครับบริหารกองทุน ประกันภัยบริหารกองทุนบำเหน็จบำนาญนะครับรวมทั้ง ในเรื่องของ endowments ด้วยนะครับมีเม็ดเงิน ลงทุนหรือว่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารทั้งหมด สิบแปด ล้านล้านด้วยกันครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันวิทยา Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ